สวัสดีค่ะ พบกับป้าเดือน Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ตอนนี้อ่าป้าเดือนอยู่ที่ปราสาทอ่าของเมือง โคดอ่ะ ใช่ไหมป้าป้า Wie heißen denn dort?ฮัลโหล Wie heißen denn dort? ลืม
Cochem.
โคเคินเมืองโคเคินนะคะ ที่นี่เนาะเขามีปราสาทอยู่บนเขาสูงมากๆเลยเพื่อนๆจ๋าแต่เขามีบริการรถบัสที่จะขึ้นมาข้างบนนี้เนาะดีนะคะ แต่ถ้าเดินลงไปคงไม่ไหวอะนะคะ ก็เลยนี่เลยป้าเดือนจะพามาเที่ยวปราสาทนี้เลยเห็นไหมคะนี่เลย อันนี้เป็นทางเข้านะคะ อันนี้เป็นทางเข้าข้างใน เดี๋ยวป้าเดือนจะพาเข้าไปเที่ยวข้างในเนาะว่าข้างในนั้นน่ะไม่รู้ว่าสวยสดงดงามแค่ไหน แต่ถ้าเป็นปราสาทใหญ่อย่างนี้แล้วก็อยู่บนเขาอย่างเงี้ยคงสวยแล้วก็มีอะไรดีๆแน่นอนเลยป้าเดือนยังไม่ได้เข้าไปนะคะ แต่เราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรเนาะดูสิคะโน่นนี่ป้าเดือนจะให้ดูข้างล่างโน้นนะคะว่าอ่า เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวป้าเดือนกลับกล้องก่อนนะคะนี่ นี่เลยเห็นไหมคะ ข้างล่างโน้นเลยอ่ะที่ป้าเดือนลงขึ้นรถมาเมื่อกี้อ่ะก็รถบัสมานะคะ เนี่ยรถบัสเขาก็ขึ้นมาส่งข้างบนนี้ แล้วก็จากนั้นมาก็มาลงอยู่ตรงข้างล่างนู้นไกลลิบเลยแล้วเราก็จะเดินขึ้นมาอีกทีหนึ่งโหเมื่อยเป็นบ้าเลย <laughs> ไปค่ะตามป้าเดือนไปดูว่าอาจจะมีอะไรให้เราดูบ้างไปค่ะ ตอนนี้นะคะป้าเดือนก็เดินเข้ามาในปราสาทส่วนในแล้วเนาะนะคะ เลยประตูเข้ามาแล้วเห็นไหมคะนี่เลย คนเยอะมากๆเลยอ่ะเพื่อนๆจ๋า ถ่ายนี่ติดคนอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะ คือหลบคนไม่ได้เลย เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง อ่า โรงเรียนปิดเนาะแล้วก็ คนเขามาเที่ยวกันเยอะก็พาลูกพาหลานเขามาเที่ยวกันเยอะเลย แล้วก็อากาศดีด้วยช่วงนี้ทำให้ ทุกคนออกจากบ้านมาเที่ยวกันเนาะนะคะ ไปค่ะเราเข้าไปดูข้างในกัน สวัสดีค่ะ พบกับป้าเดือน Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมาเนาะแล้วก็ทุกๆกดไลค์กดแชร์นั่นคือกำลังใจของป้าเดือนนะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋าที่เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมาเนาะแล้วก็ค่อยมาอ่าฟังป้าเดือนเมามอย ทุกๆเรื่องหรือว่าหลายๆเรื่องที่ผ่านมานะคะขอให้พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ พี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เอ่อวันนี้ป้าเดือนมาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวที่หมู่บ้านอ่าอ่าโคเดนนะคะโคเคนโคเคนนะ <laughs> นะคะทีเนี้ยอ่าป้าเดือนมาที่เนี่ยอ่า มากันตั้งแต่เช้าเลยเนาะนะคะ แล้วก็ขับรถเล่นมาเรื่อยๆตามแม่น้ำนะคะนี่ข้างๆป้าเดือนตรงเนี้ยเป็นแม่น้ำใหม่นะคะเป็นแม่น้ำ ที่ทุกคนเขามาเที่ยวกันมาอ่าล่องเรือหรือว่ามาล่องเรือสำราญฝั่งโน้นที่จอดอยู่ตรงนู้นนู่นนะคะ เห็นไกลๆโน้นน่ะแต่มันบังต้นไม้เนาะอันนั้นเห็นไหมคะเห็นเห็นไหม เห็นแวบๆเนาะตรงนั้นน่ะเป็นอ่าโรงแรมเรือนะคะเรือสำราญโรงแรมเรือเนาะนะคะทีเนี้ยที่นี่ค่ะเป็นที่โด่งดังมากเลยที่ของชาวเยอรมันเนาะแม่น้ำทั้งสายเนี่ยเป็นที่ท่องเที่ยวทั้งสายเลยนะคะยาวไปไม่รู้กี่ร้อยกิโลเมตรเลยนะคะเพราะว่าที่เนี่ยค่ะเป็นที่ท่องเที่ยวของชาวเยอรมันป้าเดือนก็เลยคิดว่าโอเค อาทิตย์นี้แดดดีใช่ไหมคะแล้วทีนี้พอแดดออกป้าเดือนก็เลยว่าไม่มีไม่มีฝนด้วยนะคะแดดออกไม่มีฝนอากาศดีมากวันนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะทีนี้ชาวเยอรมันเขาก็พาออกพาพากันออกมาท่องเที่ยวแล้วมันเป็นวันหยุดของทางราชการด้วยนะคะโรงเรียนเด็กๆอ่ะในภาคที่ป้าเดือนอยู่เนี่ยเขาหยุดกันเขาก็เลยพาพี่น้องออกมา ท่องเที่ยวกันพาครอบครัวออกมาท่องเที่ยวกันเนาะในวันหยุดแล้วก็วันที่ไม่มีหิมะแล้วอากาศปลอดโปร่งเนาะใครๆก็อยากจะออกใช่ไหมโรงแรมแถวนี้เนี่ยป้าเดือน มาจองไม่มีโรงแรมว่างเลยเพื่อนๆจ๋าขนาดจองมาไม่รู้ว่าสองอาทิตย์นั่นวะคะไม่มีโรงแรมว่างเลยป้าเดือนได้โรงแรมถัดจากหมู่บ้านนี้ออกไปอีกหลายกิโลอีกอีกตั้งสามสิบกว่ากิโลอ่ะถ้าไม่เอาเราก็ไม่ได้มานะคะก็เลยต้องตัดสินใจว่าเอาก็เลยเอ่อได้มาเที่ยวนะคะทีเนี้ยป้าเดือนอยากจะเล่าอะไรให้ฟัง วันนี้ป้าเดือนผิดหวังมากๆเลยนะคะเพราะว่าเอ่อ ป้าเดือนตั้งใจที่จะมาแล้วจะขึ้นไปดูปราสาทเห็นไหมคะนั่นน่ะริบๆริบๆนู่นน่ะเห็นไหมตรงโน้นน่ะสวยมากๆเลยเป็นปราสาทที่เก่าแก่ของที่นี่เลยเนาะทีนี้พอป้าเดือนก็ตั้งใจที่จะมาวันนี้ออกกันมาแต่เช้าเลยนะตั้งใจที่จะมาให้ถึงแล้วก็จะได้เข้าไปดูเนาะ พอป้าเดือนมาถึงช่วงเนี้ย ก็ป้าเดือนก็หยุดรายทางมาด้วยละมาหลายๆหมู่บ้านเนาะหลายๆที่ท่องเที่ยวพอมาถึงที่นี่ปั๊บเอ่อก็มาดูเอ่อเขาบอกว่ารถบัสจะขึ้นไปส่งให้ข้างบนโน้นนะคะแล้วรถบัสก็จะไปรับแต่เราซื้อตั๋วไปกลับมานะคะทีนี้ป้าเดือนก็ไปซื้อตั๋วกับเขาในราคาคนละสิบสองยูโรนะคะสิบสองยูโรเนาะต่อคนหนึ่งป้าเดือนก็อ่ามารอรถบัสที่นี่แล้วรถบัสที่นี่เขาก็พาขึ้นไปจนถึงโน้นเลยนะคะเป็นถึงไอ้นั่นแหละถึงปราสาทข้างบนนั่นเลยปราสาทสวยมากๆเลยนะคะสวยจริงๆเลยทีนี้เดี๋ยวป้าเดือนจะให้ดูรูปเนาะเอ่อ เนี่ยปราสาทแบบเนี้ยสวยแบบนี้เลยนะคะรูปแบบนี้เลยเดี๋ยวป้าเดือนจะอ่าเอาลงให้ดูเนาะนะคะทีนี้ พอป้าเดือนขึ้นไปถึง โอ้โหคนอยู่ข้างหน้าอ่าประตูน่ะเต็มหมดเลยแต่ทีเนี้ย ป้าเดือนก็ไม่ไม่รู้ว่าทำไมเขายืนอยู่ที่นั่นกันเยอะแยะเลยเนาะป้าเดือนก็นึกว่าเขาขึ้นไปแล้วเขาจะยังไม่อยากจะเข้าไปข้างในเขาก็เลยไม่ได้อ่า อ่าต้องเขาต้องคอยนะคะเขาก็เลยต้องคอยป้าเดือนคิดแบบนั้นเนาะ พอเข้าไปข้างในป้าเดือนก็ไปเห็นเขาติดราคาไว้ว่าเก้ายูโรเจ็ดสิบต่อหนึ่งคนถ้าจะเข้าชม ข้างใน ปราสาทแห่งนั้นนะคะถ้าใครจะเข้าไปเยี่ยมชมปราสาทแห่งนั้นเสียคนละเก้ายูโรเจ็ดสิบทีนี้ป้าเดือนกับแฟนก็บอกว่าโอเคไหนๆเราก็ได้มาแล้วเนาะพอมาถึงแล้วเนี่ยเราก็อยากที่จะให้ ได้เห็นแล้วก็ได้อะไรอ่ะเป็นไปตามที่เราคิดกันไว้ว่าเราอยากจะมาท่องเที่ยวใช่ไหมล่ะคะไอ้เรื่องเงินไม่สำคัญแค่นั้นเราโอเรายินดีที่จะจ่ายเนาะนะคะ พอ <coughs> รถ <coughs> เข้าไปถึงเราก็จะเข้าไปกันเนาะ พอเราจะเข้าไปเขาบอกว่าอ่ะคุณต้องซื้อตั๋ว คุณต้องซื้อตั๋วค่าผ่านประตูและค่าอ่า เอ่อไกด์นำเที่ยวด้วยนะคะไกด์นำเที่ยวเขาจะแต่งตัวเป็นแบบว่าอะไรทหารสมัยก่อนเนาะนะคะทหารสมัยก่อนที่เขาเป็นคนเฝ้าอ่าพระราชวังเป็นทหารนักรบสมัยก่อนโน้นเนาะนะคะเขาก็บอกว่าถ้าเธอจะเข้าไปข้างในคุณต้องซื้อตั๋วให้กับไกด์ด้วยซื้อซื้อตั๋วค่าไกด์เข้าไปด้วยค่าค่าเยี่ยมชมด้วยนะคะไม่ใช่แค่ค่าผ่านประตูเท่านั้นแต่ทีนี้ ป้าเดือนไปกันอะป้าเดือนก็เลยถามว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ที่จะต้องเอ่อเอ่อที่คุณจะอธิบายข้างในเนี่ยที่คุณจะเอ่อ เป็นไกด์ให้กับเราใช้เวลานานเท่าไหร่เขาบอกว่า เอ่ออยู่ประมาณสี่สิบห้านาที ทีนี้ป้าเดือนก็บอกว่าอ้าวสี่สิบห้านาทีแฟนป้าเดือนก็บอกว่านี่เธอสี่สิบห้านาทีน่ะไม่ไหวแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เราขึ้นมากันเนี่ยตอนนี้เราอยู่สี่เอ่อเอ่อจะห้าโมงอยู่แล้วจะห้าโมงแล้วถ้าเกิดว่า สี่สิบห้า นาที รถบัสเขาจะลงไปแล้วนะ รถบัสเขาจะลงไปถึงเที่ยวสุดท้ายคือ คืน หกโมงเย็นนะคะ เที่ยวสุดท้ายหกโมงเย็นอะไรอ่ะเพิ่งจะขึ้นมาถึง ถ้าเราดูเขาข้างในด้วย เราก็ไม่ทันรถบัส เราจะต้องเดินลงมาอีกไกลมากๆเลยนะคะ จากตีนเขาเนี่ย เดินลงมาขึ้นเขาแล้วเดินลงมาอีกเยอะเลย จากจากปราสาทข้างบนอะเดินลงมาตีนเขาเนี่ย โอ้ไกลมากๆเลยนะคะ ทีนี้ก็เลยคิดว่า อะไรอะฉันมาจนถึงนี่แล้วอะฉันอยากจะเข้าไป ก็เลยถามเขาว่า เออ ฉันซื้อเฉพาะตั๋วเข้าเยี่ยมชมได้ไหม ฉันไม่เอาไกด์ได้เปล่า เพราะว่าฉันต้องการที่จะมาเยี่ยมชม ฉันมาถึงที่เนี่ย เพราะสิ่งนี้ เพราะสิ่งนี้นะคะ แล้วฉันก็อยากจะเข้าไป ทำไมฉันถึงเข้าไปไม่ได้เนาะเขาก็บอกว่าไม่ได้นะ ถ้าคุณจะเข้าไปเยี่ยมชมข้างใน คุณจะต้องซื้อ ตั๋ว เข้าเยี่ยมชมแล้วก็ซื้อไอเอ ค่าไกด์ด้วยบอกโอ๊ยตายละ แล้วถ้าเกิดว่าคุณ คุณพาเราเยี่ยมชมอยู่เป็นตั้งเอ่อสี่สิบห้านาทีสี่สิบห้านาที แล้วรถฉันน่ะมาถึงหกโมงเย็นฉันก็ไม่ทันรถบัสสิถ้างั้นฉันก็จะต้องเดินจากเขาข้างบนอะลงมาข้างล่าง ฉันก็ไม่ทันรถสิเขาบอกว่า อันนี้มันเรื่องของคุณอะผมไม่เกี่ยวเขาว่างั้น บอกอื้อหือเพื่อนๆจ๋า <laughs> พูดแล้วอยากร้องไห้อะ <laughs> มาเพื่อสิ่งนี้นะคะ ขับรถมาหลายร้อยกิโลเนาะมาถึงแค่เข้าไปถึงเฉยๆนะคะขึ้นไปถึงปราสาทแล้ว แต่เข้าเยี่ยมชมไม่ได้ ลองคิดดูสิคะว่า อือหือมันจะผิดหวังแค่ไหนอะมันผิดหวังมากๆเลยนะเพื่อนๆจ๋าแบบรู้สึกว่ามันแบบมันไม่ยุติธรรมไหมอะ <laughs> ป้าเดือนแบบว่ามันไม่ยุติธรรมเนาะเราก็เลยอยากว่า โอ๊ยแบบรู้สึกผิดหวังมากๆนะกับการท่องเที่ยวครั้งนี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้ากัน เพราะว่าป้าเดือนยังมีวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน ถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้ อ่าเรามีโอกาสแล้วเราก็จะได้แบบว่า หาที่เที่ยวใหม่ ถ้าเกิด มันดีแบบนี้ก็คงจะดีเนาะถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ป้าเดือนก็คงจะผิดหวังกับการท่องเที่ยวครั้งนี้มากๆเลย แต่ก็โอเคนะ เพราะว่าการท่องเที่ยวครั้งนี้คือเปิดหูเปิดตาเนาะถึงแม้ว่าเราจะมาได้ขึ้นไปข้างบนยอดนั่นนะขึ้นไปแล้วนะคะ ข้างบนยอดนั่นนะขึ้นไปแล้ว แต่เพียงแต่เข้าชมไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ ขึ้นไปแล้วแต่เข้าชมไม่ได้ อันนี้น้อยใจมากๆเลยเนาะ <laughs> เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะอืมๆอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามให้ป้าเดือนด้วยเนาะนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลนี้คืออยู่กับป้าเดือนชาแนลนะคะ ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ